ต่อไปนะครับเป็นว9นะครับหมวด 3 หลักเกณฑ์และวิธีการให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูมีวิทยาฐานะครูชำนาญการ และเลื่อนเป็นวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ หลักเกณฑ์นะครับ 1. ผู้ขอมีวิทยาฐานะครูชำนาญการหรือขอเลื่อนเป็นวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ต้องมีคุณสมบัติถึงวันที่ขอ ที่ยื่นคำขอดังต่อไปนี้ 1.1 ครับการขอมีวิทยาฐานะครูชำนาญการต้องมีระยะเวลาการดำรงตำแหน่งครู มาแล้วไม่น้อยกว่า 4 ปีติดต่อกัน ไม่น้อยกว่า 4 ปีติดต่อกันแสดงว่าตั้งแต่ 4 ปีขึ้นไปติดต่อกันเนาะ หรือดำรงตำแหน่งอื่นที่กคศ เทียบเท่านะครับ คนที่จะขอมีวิทยาฐานะครูชำนาญการก็จะต้องดำรงตำแหน่งครูมาแล้วไม่น้อยกว่า 4 ปีติดต่อกัน สำหรับการขอเลื่อนเป็นวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษจะต้องมีระยะเวลาในการดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการมาแล้วไม่น้อยกว่า 4 ปีติดต่อกัน เช่นกันนะครับก็ใช้เลข 4 ปีติดต่อกันนะครับหรือดำรงตำแหน่งอื่นที่กคศเทียบเท่า มีการพัฒนางานตามข้อตกลงในตำแหน่งครูหรือในวิทยาฐานะครูชำนาญการแล้วแต่กรณีในช่วงระยะเวลาย้อนหลัง 3 รอบการประเมิน โดยในแต่ละรอบการประเมินต้องมีพนักงานเป็นไปตามที่กคศกำหนดและมีผลการประเมินไม่ต่ำกว่า70%นะครับ มี วินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพโดยในช่วงระยะเวลาย้อนหลัง 4 ปีต้องไม่เคยถูกลงโทษทางวินัยที่หนักกว่าโทษภาคทัณฑ์ หรือไม่เคยถูกวินิจฉัยชี้ขาดทางจรรยาบรรณวิชาชีพที่หนักกว่าภาคทัณฑ์ หากปีใดที่ข้าราชการครูถูกลงโทษทางวินัยหนักกว่าโทษภาคทัณฑ์หรือถูกวินิจฉัยชี้ขาดทางจรรยาบรรณวิชาชีพที่หนักกว่าภาคทัณฑ์ไม่ให้นำระยะเวลาในปีนั้นมาใช้เป็นคุณสมบัติตามข้อนี้ นะครับในส่วนนี้ก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะครับในส่วนของวินัยคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็จรรยาบรรณวิชาชีพครูก็จะต้อง รักษาเอาไว้นะครับในช่วง ตลอดนะวิชาชีพของเรานะครับเพื่อจะให้เป็นวิชาชีพที่ ทรงคุณค่าแล้วก็เป็นประโยชน์สูงสุดกรณีผู้ที่ ขอมีคุณสมบัติเป็นไปตามเงื่อนไข การลดระยะเวลาในการดำรงตำแหน่งหรือการดำรงวิทยาฐานะของผู้ขอมีวิทยาฐานะหรือเลื่อนวิทยาฐานะตามที่กคศกำหนดให้ลดระยะเวลาตามหลักเกณฑ์ข้อ 1.1 เหลือ 3 ปีติดต่อกัน มีการพัฒนางานตามข้อตกลงตามหลักเกณฑ์ข้อ 1.2 จำนวน 2 รอบการประเมินและลดช่วงระยะเวลาตามหลักเกณฑ์ข้อ 1.3 เหลือ 3 ปี จะมีหลักเกณฑ์เพิ่มขึ้นมานะครับที่จะมาช่วยลด จำนวนปีในการขอมีและเลื่อนวิทยาฐานะนะครับให้เหลือ 3 ปี สำหรับข้าราชการครูที่ปฏิบัติงานในพื้นที่พิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้จังหวัดยะลาปัตตานีนราธิวาสและสงขลาเฉพาะพื้นที่อำเภอเทพาสะบ้าย้อยนาทวีและจะนะ หากประสงค์จะขอมีวิทยาฐานะหรือเลื่อนวิทยาฐานะให้ใช้สิทธิ์นับระยะเวลาทวีคูณได้ ตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยบำเหน็จความชอบสำหรับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในจังหวัดชายแดนภาคใต้พ.ศ. 2550 ให้ใช้สิทธิ์นับระยะเวลาทวีคูณได้ในคุณสมบัติข้อ 1.1 โดยต้องมีการพัฒนางานตามข้อตกลงตามข้อ 1.2 ในช่วงระยะเวลาย้อนหลังจำนวน1รอบการประเมินมีวินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพตามข้อ 1.3 ในช่วงระยะเวลาย้อนหลัง 2 ปี และเป็นข้าราชการครูที่ปฏิบัติงานในพื้นที่พิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้จังหวัดยะลาปัตตานีนราธิวาสและสงขลา มาแล้วไม่น้อยกว่า 1 ปีติดต่อกัน นับถึงวันที่ยื่นคำขอ ทั้งนี้ให้ผู้ขอและผู้อำนวยการสถานศึกษาเป็นผู้รับรองข้อมูลหลักฐานและคุณสมบัติต่อ ของผู้ขอหากภายหลังตรวจสอบแล้วพบว่ามีคุณสมบัติไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์นี้ให้ถือว่าเป็นผู้ขาดคุณสมบัติ ข้อที่2ครับผู้ขอต้องผ่านการประเมิน2ด้านดังนี้ ด้านที่1ครับด้านทักษะการจัดการเรียนรู้และการจัดการชั้นเรียน โดย พิจารณาจากแผนการจัดการเรียนรู้ที่ใช้ในการจัดการเรียนรู้ตามที่ปรากฏในไฟล์วีดิทัศน์บันทึกการสอน ในสาขา วิชากลุ่มสาระการเรียนรู้ซึ่งผู้ขอได้จัดทำขึ้นและนำไปใช้สอนจริงในช่วงที่ดำรงตำแหน่งครูหรือดำรงตำแหน่งวิทยาฐานะครูชำนาญการ แล้วแต่กรณี คืนนี้เรากำลังพูดถึงการขอมีขอเลื่อนไปวิทยาฐานะชำนาญการและก็ชำนาญการพิเศษนะครับ ไฟล์วิดีทัศน์จำนวน2ไฟล์เนี่ยประกอบไปด้วย 1. ไฟล์วิดีทัศน์บันทึกการสอนที่แสดงให้เห็นถึงระดับการปฏิบัติที่คาดหวังตามมาตรฐานวิทยาฐานะที่ขอรับการประเมินซึ่งสอดคล้องกับแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสนอขอตามข้อที่ 1 โดยมีรูปแบบตามที่กคศ.กำหนด 2. ไฟล์วิดีทัศน์ที่แสดงให้เห็นถึงสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ตามข้อที่ 1 ถ้ามองตรงนี้เหมือนกับว่าข้อที่2เนี่ยข้อที่วงเล็บ2เนี่ย มีแนวคิดเหมือนกับให้คุณครูเนี่ยพัฒนางานพัฒนาการสอนเนี่ย ลักษณะเดียวกับการวิจัย ก็คือให้ มีหลักการมีเหตุผลสภาพปัญหาเป็นยังไงที่มาเป็นยังไงแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้จึงเกิดขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่จะไปสอดคล้องกับเป้าหมายความคาดหวังที่จะให้ครูมีการพัฒนา งานวิชาชีพของตนเองเนี่ยด้วยวิธีการวิจัย ด้านที่2นะครับด้านผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนพิจารณาจากผลงานหรือผลการปฏิบัติของผู้เรียนที่ปรากฏภายหลังจากการจัดการเรียนรู้และการจัดการชั้นเรียนตามไฟล์วิดีโอบันทึกการสอนที่เสนอไว้ในด้านที่ 1 โดยให้นำเสนอในรูปแบบไฟล์ดิจิทัลเช่นไฟล์วิดีทัศน์ไฟล์ภาพหรือไฟล์ PDF นะครับก็คือสอดคล้องกับในด้านที่1แล้วด้านที่ 1 ก็จะแสดงให้เห็นถึง ภาพจริงของการจัดการเรียนรู้ของการสอนของการปฏิบัติงานของครูแล้วก็ในด้านที่2ก็จะเป็นผลที่เกิดขึ้นจากการจัดการเรียนรู้ตามแผนและวิดีทัศน์ ที่ได้ส่งมานั้นนะครับ โดยการประเมินด้านที่1และด้านที่2นี้ให้มีคณะกรรมการประเมินจำนวน3คน โดยประเมินผ่านระบบ DPA ตามแบบที่กคศ.กำหนด เกณฑ์การตัดสินนะครับผู้ที่ผ่านเกณฑ์การประเมินต้องได้คะแนนแต่ละด้านดังนี้ด้านที่1ด้านทักษะการจัดการเรียนรู้และการจัดการชั้นเรียนต้องได้คะแนนจากคณะกรรมการแต่ละคนไม่ต่ำกว่า65%สำหรับการขอมีวิทยาฐานะครูชำนาญการ และไม่ต่ำกว่า70%สำหรับการขอเลื่อนเป็นวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ด้านที่2ครับด้านผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนต้องได้คะแนนจากกรรมการแต่ละคนไม่ต่ำกว่า65%สำหรับการขอมีวิทยาฐานะครูชำนาญการและไม่ต่ำกว่า70%สำหรับการขอเลื่อนเป็นวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ คือพออ่านไปตรงนี้แล้วเราก็จะรู้สึกได้ว่าก็จะนึกถึงพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ที่ว่า ให้ ครูเนี่ยเน้นการจัดการเรียนรู้เพื่อนักเรียน เพราะฉะนั้นเกณฑ์นี้ก็จะมีจุดที่เน้นไปถึงห้องเรียนไปถึงการปฏิบัติของครูแล้วก็ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับนักเรียนจริงๆนะครับก็ยังคง มีแนวทางที่สอดคล้องกับเป้าหมายหลักเดิม มาก่อนเลยนะครับแล้วก็ช่วยลดปัญหาบางอย่างลงไปได้ ไม่มากก็น้อยนะครับขอพูดเป็นกลางไว้เท่านี้ 5 ครับการพิจารณาอนุมัติผลการประเมินให้กสจ.หรืออกคศ.ที่กคศ.ตั้งและแต่กรณีเป็นผู้อนุมัติโดยให้มีผลไม่ก่อนวันที่สถานศึกษานำข้อมูลคำขอพร้อมทั้งหลักฐานประกอบการประเมินครบถ้วนสมบูรณ์เข้าสู่ระบบ DPA สำหรับกรณีสถานศึกษาที่ไม่มีปัจจัยพื้นฐานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศรองรับระบบการประเมินดังกล่าวได้อย่างมีประสิทธิภาพ หรือมีเหตุผลความจำเป็น อื่นใดเป็นพิเศษ และผู้อำนวยการสถานศึกษาได้มีหนังสือส่งคำขอและหลักฐานเกี่ยวกับการประเมินวิทยาฐานะในรูปแบบไฟล์ดิจิทัล ให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานกศน.จังหวัดหรือกรุงเทพมหานคร หรือสำนักงานกศน.และแต่กรณีตรวจสอบและรับรองคุณสมบัติของ และนำข้อมูลเข้าสู่ระบบ DPA แทนสถานศึกษา คือถ้าสถานศึกษาไม่พร้อมในส่วนของระบบ ที่จะนำเอาข้อมูลเข้าใน DPA ก็สามารถที่จะให้หน่วยงานที่เป็นหน่วยงานต้นสังกัดของตนเองนั้นช่วยดำเนินการให้ได้โดยก็จะต้องมีการประเมิน นะครับนำข้อมูลไปให้มีผลไม่ก่อนวันที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสำนักงานกศน.จังหวัดหรือกรุงเทพเนี่ยดำเนินการ นะ นำข้อมูลคำขอพร้อมหลักฐานประกอบการประเมินครบถ้วนสมบูรณ์เข้าสู่ระบบ DPA ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อกคส.หรืออกคส.หรือกคส.ตั้งแล้วแต่กรณี พิจารณาผลการประเมินและมีมติเป็นประการใดแล้วให้ถือเป็นที่สิ้นสุด ให้พิจารณาดำเนินการตามหลักเกณฑ์และวิธีการนี้โดยเคร่งครัดและเป็นไปตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีหากภายหลังการตรวจสอบพบว่ามีการดำเนินการโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่อไม่ปฏิบัติให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการนี้หรือมีการดำเนินการที่มิชอบใดๆให้ถือว่าเป็นความรับผิดชอบของผู้ขอมีวิทยาฐานะหรือเลื่อนวิทยาฐานะและผู้ที่เกี่ยวข้องและเป็นความผิดทางวินัยแล้วแต่กรณี ตรงนี้ก็ ถือได้ว่าเป็นส่วนที่เข้ามา ประกันอย่างหนึ่งนะครับว่า หลักเกณฑ์ดังกล่าวนี้ให้สิทธิ์ให้โอกาสกับ ในลักษณะของการกระจายอำนาจลงไปเนี่ยนะครับก็ให้ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และวิธีการแต่ถ้าเกิดว่าไม่ปฏิบัติตามนั้นเนี่ย นะครับก็จะมีบทลงโทษอยู่นะมีวิธีการในการจัดการโดยเป็นความผิดทางวินัย วิธีการนะครับ วิธีการนะ ผู้ที่มีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์ในข้อที่1และประสงค์จะขอมีวิทยาฐานะหรือเลื่อนวิทยาฐานะให้ยื่นคำขอต่อสถานศึกษาได้ตลอดปีเลย ยื่นคำขอต่อสถานศึกษานะครับได้ตลอดปี ภาคเรียนละ1ครั้งเพื่อให้สถานศึกษานำข้อมูลเข้า สู่ระบบ DPA พร้อมหลักฐานดังต่อไปนี้นะครับ 1.1 ผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในช่วงระยะเวลาย้อนหลัง3รอบการประเมิน หรือ2รอบการประเมินหรือ1รอบการประเมินแล้วแต่กรณีในรูปแบบไฟล์ PDF 1.2 แผนการจัดการเรียนรู้ ที่ใช้ในการจัดการเรียนรู้ตามที่ปรากฏในไฟล์วิดีทัศน์ บันทึกการสอนในวิชาสาขากลุ่มสาระการเรียนรู้ในรูปแบบไฟล์ PDF จำนวน 1 ไฟล์ และ 1.3 ไฟล์วิดีทัศน์จำนวน 2 ไฟล์ประกอบไปด้วยไฟล์วิดีทัศน์บันทึกการสอนซึ่งสอดคล้องกับแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสนอในข้อที่ 1.2 จำนวน 1 ไฟล์และไฟล์วิดีทัศน์ที่แสดงให้เห็นถึงสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสนอ ในข้อที่ 1.2 จำนวน 1 ไฟล์ 1.4 ผลลัพธ์ การเรียนรู้ของผู้เรียนซึ่งเป็นผลงานหรือผลการปฏิบัติของผู้เรียนที่ปรากฏภายหลังจากการจัดการเรียนรู้และการจัดการชั้นเรียนตามไฟล์วิดีทัศน์บันทึกการสอนจำนวนไม่เกิน 3 ไฟล์ไม่เกิน 3 ไฟล์ ทั้งนี้หากผู้ขอประสงค์จะยื่นคำขอครั้งใหม่ในวิทยาฐานะเดิม จะต้องได้รับหนังสือแจ้งมติไม่อนุมัติผลการประเมินคำขอที่ยื่นไว้เดิมก่อน กรณีที่ถ้าเกิดว่ายื่นขอไปแล้วแล้ว ไม่อนุมัติผล ก็คือไม่ผ่านการประเมินใดๆก็ตามเนี่ยนะครับก็จะต้องมีหนังสือ แจ้งมติมาก่อนว่าท่านไม่ผ่านนะถ้าไม่ผ่านการประเมินนะท่านจึงจะขอใหม่ ข้อ2นะครับให้ผู้อำนวยการสถานศึกษาตรวจสอบและรับรองคุณสมบัติรวมทั้งหลักฐานของผู้ขอตามที่กำหนดไว้ในวิธีการข้อ 1.1 ถึงข้อ 1.4 ก่อนนำข้อมูลคำขอพร้อมทั้งหลักฐานเข้าสู่ระบบ DPA เพื่อส่งผ่านข้อมูลไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสำนักงานกศน.จังหวัดกรุงเทพมหานครสำนักงานกศน.สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการหรือสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาแล้วแต่กรณีโดยเร็ว สำหรับสถานศึกษาที่ไม่มีปัจจัยพื้นฐานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศรองรับการระบบการประเมินดังกล่าวได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือมีเหตุผลความจำเป็นอื่นใดเป็นพิเศษให้ผู้อำนวยการสถานศึกษามีหนังสือส่งคำขอและหลักฐานเกี่ยวกับการประเมินวิทยาฐานะในรูปแบบไฟล์ดิจิทัลให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสำนักงานกศน.จังหวัด กรุงเทพมหานครหรือสำนักงานกศน.แล้วแต่กรณีตรวจสอบ และรับรองคุณสมบัติก่อนนำข้อมูลเข้าสู่ระบบ DPA แทนสถานศึกษาได้ ข้อที่ 3 กรณีผู้ขอสังกัด สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ นะครับในวงเล็บก็คือพวก ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนอำเภอสำนักงานกศน.ให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาหรือสำนักงานกศน.จังหวัดหรือกรุงเทพส่งผ่านข้อมูลไปยังสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดหรือสำนักงานกศน.แล้วแต่กรณีเพื่อตรวจสอบและรับรองคุณสมบัติ รวมทั้งหลักฐานของผู้ขอตามที่กำหนดไว้ในวิธีการข้อ 1.1 ถึงข้อ 1.4 จากระบบ DPA สำหรับผู้ขอสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการสถาบันพัฒนาครูคณาจารย์และบุคลากรทางการศึกษาและสถานศึกษาที่ขึ้นตรงต่อสำนักงานกศนเนี่ย ให้ส่วนราชการดังกล่าวตรวจสอบและรับรองคุณสมบัติรวมทั้งหลักฐานของผู้ขอตามที่กำหนดไว้ในวิธีการข้อที่ 1.1 ถึงข้อที่ 1.4 จากระบบ DPA ก่อนดำเนินการต่อไปนี้ ข้อที่ 4 เมื่อหน่วยงานการศึกษาหรือส่วนราชการ แล้วแต่กรณีตรวจสอบแล้วปรากฏว่าผู้ขอเป็นผู้ไม่มีคุณสมบัติหรือข้อมูลคำขอและหลักฐานตามที่กำหนดไว้ในวิธีการข้อที่ 1.1 ถึง 1.4 ไม่ถูกต้องหรือไม่ครบถ้วนให้ส่งเรื่องคืนพร้อมเหตุผลผ่านระบบ DPA ไปยังสถานศึกษาโดยเร็วเพื่อแจ้งให้ผู้ขอทราบ นะครับอันนี้ก็มองเห็นถึงข้อดีของความเป็นระบบออนไลน์นะครับฐานดิจิทัลก็จะทำอะไรได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น นะครับอันนี้เป็นการทำนายเฉยๆนะว่าถ้าเกิดว่าเป็นอะไรที่เป็นออนไลน์นะครับก็จะรวดเร็วมากยิ่งขึ้น นะครับทั้งนี้ก็จะต้องอยู่ที่การนำข้อมูลเข้าระบบแล้วล่ะถ้าเกิดว่านำข้อมูลเข้าระบบตามกำหนดตามเวลาตามระบบการปฏิบัติงานจริงๆก็จะทำให้ วิธีการในการดำเนินการขอมีและขอเลื่อนวิทยาฐานะของครูและบุคลากรทางการศึกษาในครั้งนี้ก็จะรวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพแล้วก็สอดคล้องกับเป้าหมายของการพัฒนาครู แล้วก็การศึกษาจริงๆ นะครับ ในข้อที่5นะครับให้สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดหรือส่วนราชการเสนอให้กสจ.หรืออกคส.หรือที่กคส.ตั้งแล้วแต่กรณีเห็นชอบให้สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดหรือส่วนราชการแต่งตั้งคณะกรรมการการประเมินด้านที่1ด้านทักษะการจัดการเรียนรู้และการจัดการชั้นเรียนและด้านที่2ด้านผลลัพธ์การจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนจากบัญชีรายชื่อผู้ทรงคุณวุฒิที่กคส.กำหนดจำนวน3คนต่อผู้ขอ1ราย ทั้งนี้การกำหนดบัญชีรายชื่อผู้ทรงคุณวุฒิและการแต่งตั้งคณะกรรมการการประเมินให้ดำเนินการผ่านระบบ DPA ตามที่กคส.กำหนด ข้อที่ 6 ให้สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดหรือส่วนราชการแล้วแต่กรณีส่งผ่านข้อมูลของผู้ขอจากระบบ DPA ให้คณะกรรมการประเมินดำเนินการประเมินให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการคู่มือการประเมินและคู่มือการใช้งานระบบ DPA ที่กคส.กำหนด ทั้งนี้ควรดำเนินการประเมินให้แล้วเสร็จโดยเร็ว นับแต่วันที่ได้รับคำขอและหลักฐานผ่านระบบ DPA ครบถ้วนสมบูรณ์ เมื่อสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดหรือส่วนราชการได้รับการประเมินผลได้รับผลการประเมินจากกรรมการทั้ง3คนแล้วให้นำผลการประเมินเสนอกสจ.หรืออกคส.ที่กคส.ตั้งแล้วแต่กรณีพิจารณาอนุมัติหรือไม่อนุมัติ ข้อที่ 7 การขอมีวิทยาฐานะหรือเลื่อนวิทยาฐานะสำหรับผู้ที่จะเกษียณอายุราชการ ให้ผู้ขอยื่นคำขอพร้อมหลักฐานตามที่กำหนดไว้ในวิธีการข้อที่ 1.1 ถึงข้อที่ 1.4 ต่อสถานศึกษา เพื่อดำเนินการตามวิธีการที่กำหนด โดยให้สถานศึกษานำข้อมูลดังกล่าวเข้าสู่ระบบ DPA ภายในวันที่ 30 กันยายน ก็คือก่อนเกษียณนั่นเอง ข้อที่ 8 การพิจารณาดำเนินการของกสจ.หรืออกคส.ที่กคส.ตั้ง ให้กสจ.หรืออกคส.ที่กคส.ตั้งแล้วแต่กรณีพิจารณาผลการประเมินของกรรมการทั้ง 3 คน และมีมติอนุมัติหรือไม่อนุมัติ แล้วให้สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดหรือส่วนราชการแล้วแต่กรณี แจ้งมติเป็นลายลักษณ์อักษรผ่านระบบ DPA ให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานกศน.จังหวัดหรือกรุงเทพมหานครและสถานศึกษา เพื่อแจ้งให้ผู้ขอทราบ การแต่งตั้ง วิทยาฐานะครูชำนาญการ กรณีกคส กสจ หรืออกคส ที่กคส ตั้ง แล้วแต่กรณีมีมติอนุมัติ ให้ผู้มีอำนาจตามมาตรา 53 แต่งตั้ง ให้มีวิทยาฐานะครูชำนาญการ และให้ได้รับเงินเดือนอันดับคศ2 กรณีที่ได้รับเงินเดือนถึงขั้นสูงของอันดับคศ2แล้ว ให้ได้รับเงินเดือนสูงกว่าขั้นสูงของอันดับคศ2ได้ตามกฎกคสว่าด้วยการให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับเงินเดือนสูงกว่า หรือต่ำกว่าขั้นต่ำ หรือสูงกว่าขั้นสูงของอันดับ วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ กรณีที่กสจ หรืออกคส ที่กคส ตั้ง แล้วแต่กรณีมีมติอนุมัติ ให้ผู้ที่มีอำนาจตามมาตรา 53 สั่งแต่งตั้งให้เลื่อนเป็นวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ และให้ได้รับเงินเดือนอันดับคศ3 กรณีที่รับเงินเดือนถึงขั้นสูงของอันดับคศ3แล้ว ให้ได้รับเงินเดือนสูงกว่าขั้นสูงของอันดับคศ3ได้ ตามกฎกคสว่าด้วยการให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับเงินเดือนสูงกว่าหรือต่ำกว่าขั้นต่ำ หรือสูงกว่าขั้นสูงของอันดับ สำหรับข้าราชการครูที่ใช้สิทธิ์นับระยะเวลาทวีคูณ ตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยบำเหน็จความชอบสำหรับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในจังหวัดชายแดนภาคใต้พ.ศ. 2550 ในการขอมีวิทยาฐานะครูชำนาญการหรือเลื่อนเป็นวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ เมื่อได้รับการแต่งตั้งให้มีวิทยาฐานะหรือเลื่อนวิทยาฐานะแล้ว หากจะย้ายไปดำรงตำแหน่งหรือไปช่วยปฏิบัติราชการนอกพื้นที่จังหวัดยะลาปัตตานีนราธิวาสและสงขลา จะต้องมีระยะเวลาปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวไม่น้อยกว่า 3 ปีนับตั้งแต่วันที่มีผลอนุมัติให้มีวิทยาฐานะหรือเลื่อนวิทยาฐานะ เว้นแต่มีเหตุผลและความจำเป็นพิเศษ อันนี้ถือว่าเป็นการตั้งกฎเกณฑ์ข้อกำหนดขึ้นมาเพื่อป้องกันปัญหาครูเนี่ยย้ายไปเพื่อไปขอเลื่อนขอมีวิทยาฐานะแล้วย้ายออก ซึ่งก็จะทำให้เกิดปัญหาอื่นๆตามขึ้นมาอีก อันนี้ถือว่าเป็นการคิดเพื่อการแก้ปัญหามองไปข้างหน้าได้ อย่างดีทีเดียว นะครับ ทั้งนี้เมื่อออกคำสั่งบรรจุและแต่งตั้งให้แต่ละวิทยาฐานะตามข้อที่ 9.1 หรือข้อที่ 9.2 แล้วให้ส่งสำเนาคำสั่งผ่านระบบ DPA ไปยังสำนักงานกคศ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและสถานศึกษา กรณีไม่สามารถดำเนินการหรือมีปัญหาในการปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และวิธีการกำหนดในหมวด 3 ให้เสนอกคศพิจารณาหรือวินิจฉัย ต่อไปหมวดที่ 4 หลักเกณฑ์และวิธีการให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาดำรงตำแหน่งครูเลื่อนเป็น วิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญและวิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญพิเศษ ให้ติดตามใน EP ถัดไปนะครับ